สวัสดีลูกเพจทุกทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์มีกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ แอสตันวิลล่าเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ สวอนซีซิตี้เอาชนะเปสตันนอร์ทเอนด์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และบริสตอลซิตี้เอาชนะฮัลซิตี้ สาม ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลเอร์สเตอดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เดนบอสเอาชนะคัมบูไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โกนิงเกนเอาชนะยองอูทักไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เอ็ม วี วี มาดริดเอาชนะท็อปออสไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ วี วี เฟลโลเอาชนะเทสตาไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เอ็น เอ ซี เบด้าพ่ายกับด้านวิลเลียมทเวไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ส่วนคู่ระหว่างเดอะกราฟสครับกับทางด้าน พี เอส วี ยุวชนนะครับ คู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร บาร์เซโลนาพ่ายกับด้านคลับอเมริกาไป สอง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ แคมบริดจ์ยูไนเต็ดเอาชนะเอ็กเชสเตอร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เอมโปลีพ่ายกับด้านลาซิโอไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ซัสโซโลพ่ายเจนัวไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง มอนซาพ่ายกับด้านฟิออเรนติน่าไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และซาแลนิตาน่าเสมอเอซีมิลานไป สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก อุราวะเรดไดมอนด์พ่ายกับด้านอันอาลีไป สอง ประตูต่อ สี่ ทำให้ทางด้านของอันอาลีนั้นได้อันดับที่ สาม ไปครองนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะฟูมินิเซ่ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์สโมสรโลกไปครองนะครับ ส่วนฟูมินิเซ่ได้อันดับที่สองนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ ฟอเรนต์กรีนเสมอจิงลี่แฮมไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สต็อกพอร์ตเอาชนะนอร์ทเคาน์ตี้ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ดอนคาสเตอร์โรเวอร์พ่ายแบรนฟอร์ดซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม คูอเล็กซานดราพ่ายแบโร่ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม คอลลี่ทาวน์พ่าย เอฟ ซี วิมเบิลดันไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง และโคเชสเตอร์เอาชนะเซาฟอร์ดซิตี้ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลซาอุดีลีก อันอาดูดเอาชนะอันซาบะไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ อันฮาเซมพ่ายกับด้านอันอาลีไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ และอันนัสเซอร์เอาชนะอันอิติฟาสไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ